พี่นนท์เรามีเรื่องต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะคะ
เรื่องอะไรอะแพรว
ใครมาคะนนท์กดกิ่งเสียงดังไม่เกรงใจกันเลย
นะแพรว
พี่ชื่อแหวนนะคะ เป็นเมียนนท์ค่ะ
ทำอะไรวะเนี่ย มึงทำเหี้ยอะไรโรคจิต
เราเพิ่งรู้จักกันแป๊บเดียวเองอะอยู่ดีๆพี่บอมจะมาขอแพรวเป็นแฟนแบบเนี้ย ได้ยังไงล่ะคะ
พี่อยากลองคบกับแพรวจริงๆ
แพรว
พี่มาได้ไงอะคะ
พี่เป็นแฟนแพรวนะ
อดีตค่ะตอนนี้พี่ไม่ใช่แฟนแพรวแล้ว
โธ่แพรวที่หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแพรวก็ปิดช่องทางการสื่อสารไม่ให้พี่ติดต่อแพรวได้เลยนะแล้วก็หลบหน้าพี่ตลอดเลยอ่ะ ฟังพี่อธิบายหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นค่ะแพรวไม่ฟังแพรวไม่อยากฟังว่าลูกกับเมียพี่เป็นไงบ้าง
แพรวอย่าพูดประชดพี่แบบนั้นสิคะ นี่ พี่ตั้งใจที่จะเลิกกับแหวนเขาจริงๆนะ สุดท้ายแล้วพี่ก็เลือกแพรวนะ
พี่นนท์พอเถอะค่ะเราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วอะ ไปนะคะพี่บอม
เดี๋ยวสิแพรว
ผู้หญิงเขาก็ชัดเจนแล้วเขาไม่อยากคุยด้วยเนี่ยคุณก็เลิกเซาซีได้แล้ว
นี่แกเป็นใครฮะนี่มันไม่ใช่เรื่องของแกอย่ามาแสดีกว่านะ แพรว
พอเถอะค่ะพี่นนท์ ตอนเนี้ย แพรวคบกับพี่บอมอยู่ หวังว่าพี่นนท์จะเข้าใจนะคะ ไปเถอะค่ะ
ไม่จริงอ่ะพี่ไม่เชื่อหรอก แพรวจะคบกับไอ้หน้าจืดเนี่ยเหรอ นี่แพรวพี่อุตส่าห์มาอธิบายตัวเองกับแพรวถึงที่นี่แล้วนะ แพรวไม่เห็นถึงความบริสุทธิ์ใจของพี่บ้างเลยเหรอ
ความบริสุทธิ์ใจอะไรมันไม่สำคัญแล้วค่ะตอนเนี้ย แพรวมีพี่บอมแล้ว พี่บอมคะ ไปกินข้าวกันเถอะค่ะแพรวหิวแล้วอะ
ได้สิครับแพรว
บอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี ทิ้งมันไปสุดท้ายก็แค่หนึ่งความผิดพลั้งไม่เคยจะให้ราคากับรักลวงหลอกของคนที่หักหลัง ต้องผิดหวังเพราะรักมันห่วยไม่โทษใคร
ขอโทษพี่บอมด้วยนะคะ ที่ต้องแกล้งตามน้ำไปกับแพรวแบบเนี้ย
เรื่องแค่นี้พี่ไม่ถือหรอกนะ อืมแต่จะให้พี่เป็นจริงๆเนี่ย พี่ก็ไม่ว่านะ
แหมพี่บอม หยอดเก่งนะคะ แค่ให้พี่บอมเนี่ยต้องมาแกล้งเป็นแฟนแพรวทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกัน แพรวก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้วอะค่ะ
งั้น แพรวก็ให้พี่ดูแลแพรวสิ
อย่าเลยค่ะ พี่บอมยังไม่รู้จักแพรวอะ แพรวอาจจะไม่เหมาะที่จะคบกับพี่บอมก็ได้นะคะ
ทำไมแพรวพูดแบบนั้นล่ะครับ
ถ้าพี่บอมได้ยินที่ แพรวพูดกับพี่นนท์เมื่อกี้ พี่บอมก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่า พี่นนท์เขามีลูกมีเมียแล้วนะคะ แล้วเขาก็เป็นครูที่โรงเรียนสอนกวดวิชาแพรวด้วย แล้วแพรวก็ไปคบกับเขา คนอย่างแพรวเนี่ย ไม่เหมาะที่พี่บอมจะคบเป็นแฟนหรอกนะคะ
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ อีกอย่างเรื่องนี้ก็ผ่านไปแล้วนะตอนนี้ แพรวก็เลิกกับเขาแล้วนี่ ถ้าแพรวจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนเนี่ย ก็ไม่ผิดจริงไหม แพรวไม่ต้องคิดมากไปหรอกนะ เรื่องแบบนี้พี่ไม่ตัดสินแพรวหรอกนะ เขาต่างหากที่ผิด ที่เอาเปรียบความจริงใจของแพรว ให้โอกาสพี่เถอะนะ พี่อยากดูแลแพรวจริงๆ
มีอะไรก็พูดมา ยังไงแกก็ต้องเล่าให้ฉันฟังอยู่แล้ว
พี่บอมมาดิ เขาขอฉันเป็นแฟนอะ
แล้ว
แกไม่คิดว่ามันเร็วไปหน่อยหรอ
แกก็รู้ตัวนี่
อ่ะ นี่จะว่ากันใช่ปะ
เปล่า ฉันแค่รู้ว่าแกคงมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วอะ ต่อให้ฉันแย้งแกไปนะแกอยากคบเขาแกก็คบเขาอยู่ดีดูอย่างคุณนนท์สิ
โหแกอย่าพูดถึงชื่อเขาได้ปะ
โอ้ไม่พูดก็ได้ไม่พูดก็ได้โอ้ แต่ฉันก็คิดนะว่า มันเร็วไปเรารอบเนี้ย ฉันอยากให้แกคิดดีๆฉันไม่อยากให้แกเสียใจเหมือนคราวก่อนอีก เข้าใจไหม
เข้าใจจ้า
อืมแสนรู้จริงๆเพื่อนฉัน
ไม่ใช่หมา
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ดูอะไรอ่ะ
<laughs> นี่ไงรายการนี้
อ๋อที่เขาฮิตๆปะ
ใช่ใช่สนุกนะลองดูดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนแพร คุยกับพี่ก่อน ใจเย็น พี่ไม่อยากให้เราสองคนเป็นแบบนี้เลยนะ แพรอย่าทิ้งพี่แบบนี้ได้ไหม เรากลับมาคบกันเหมือนเดิมได้ไหมคะ
ไม่ค่ะ ยังไงแพรก็ไม่กลับ ถึงพี่นนท์จะขอร้องอ้อนวอนยังไงแพรก็ไม่กลับแพรไม่อยากกลับไปเป็นเมียน้อยใครและอีกอย่างเนี่ย พี่นนท์ก็เป็นครูนะคะ ควรจะรู้ผิดชอบชั่วดีไว้บ้าง
ไม่นะแพรว
โอ๊ย
แต่พี่ยังรักแพรวอยู่นะ
พี่นนท์ ก็แพรไม่ได้รักพี่นนท์แล้วไงคะ
พี่ไม่สนหรอก
ไม่พี่นนท์ปล่อย
พี่ยังรักแพรวอยู่ แพรวแพรวอย่าทำแบบนี้กับพี่นะพี่ขอร้อง
พี่นนท์ปล่อยแพรนะ พี่
หยุดด้วย ผู้หญิงเขามีแฟนแล้วมึงจะตามเขาซีทำไมวะ
นี่ไม่ใช่เรื่องของมึง มึงอย่ามาแสดีกว่านะ
แพรเป็นแฟนกูจะไม่กูแสได้ยังไงวะมึงนั่นแหละกลับไปได้แล้ว ไม่กูจะแจ้งความ
แจ้งความ มึงจะแจ้งความข้อหาอะไรฮะ คนเขารู้จักกันเขาจะคุยกัน
ก็ข้อหาข่มขู่คุกคามไง ตามรังควานไม่เลิก หรือจะให้กูพ่วงข้อหาลวนลามอนาจารก็ได้นะ กูยินดีเป็นพยานให้แพรวเลย
นี่มึงคิดว่ามึงเก๋ามากเหรอ หรือมึงจะเอาฮะ
จะเอาปะล่ะจะเอาไหมมาดิ
มาดิ
มึงจะลงไปนะฮะ
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะหยุดทั้งคู่เลย พี่บอมพี่บอมก็หยุดเลยนะ จะเอาอย่างนี้มาแลกเหรอ พี่นุ่นเองก็กลับไปได้แล้ว ถ้าไม่กลับไปอ่ะแพรจะแจ้งความนะ
ทำไมเราทำกับพี่แบบนี้ แล้วไอ้กุ้ยนี่เป็นใครอะฮะ
ถ้ามึงไม่ไปเนี่ยกูจะโทรเรียกตำรวจมึงอยากเสียชื่อเสียงเหรอวะฮะกูจะแชร์ทั่วโซเชียลเลย ครูหื่นตามลวนลามอดีตลูกศิษย์สาว หวังเคมแทนเมียที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านมึงดังสนั่นแน่ๆคิดดีๆนะ มันไม่คุ้มหรอกนะเป็นครู
มึงกับกูได้เจอกันอีกแน่ มันไม่จบแค่นี้หรอกนะแพรว
ถ้ามึงยังมาดักเจอแพรวนะครั้งหน้าเนี่ยมึงได้เป็นข่าวได้แน่
แพรวไม่เป็นไรนะ
แพรไม่เป็นไรค่ะ แพร ขอบคุณพี่บอมมากนะคะแล้วก็ ขอโทษจริงๆค่ะ พี่บอมเจ็บตรงไหนไหมอ่ะ
พี่ไม่เป็นไรเลยแพรว แล้วแพรวล่ะ
แพรไม่เป็นไรค่ะ
เรากลับกันเถอะ
ค่ะ ขอบคุณพี่บอมมากๆนะคะที่มาส่งแต่ ส่งแพรแค่นี้ก็ได้ค่ะ งั้นแพรขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวสิแพรว พี่ขอโทษ แต่พี่ยังยืนยันคำเดิมนะ ว่าพี่อยากดูแลแพรวอะ ยิ่งเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยพี่คิดว่าแพรวควรจะมีคนคอยดูแลนะ
ขอบคุณพี่บอมมากๆนะคะแต่ แพรไม่อยากเจ็บแบบเดิมอีกอะ แต่ถ้าพี่บอมสัญญา ว่าจะดูแลแพรอย่างดีและไม่โกหกกัน แพรก็ จะเก็บกลับไปคิดค่ะ
แต่ที่พี่ทำอยู่เนี่ย ก็พิสูจน์ตัวพี่เองไม่ได้เลยเหรอว่าพี่สามารถดูแลแพรได้ดีแค่ไหนอะ
พี่บอมอะ อย่าพูดเข้าข้างตัวเองแบบนี้สิคะ
พี่ไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองเลยนะ เข้าข้างก็ได้นิดนึงแล้วกัน หรือว่าแพรวคิดว่าพี่โกหกอะไรแพรวอยู่
เปล่านะคะแพรวไม่ได้คิดว่าพี่บอมโกหกแพรวเลย แต่
ให้โอกาสพี่เถอะนะ นะ พี่รับรองว่า พี่จะไม่ทำให้แพรวเสียใจเด็ดขาด นะ ให้โอกาสพี่เถอะนะหืม
เออ คือขอโทษค่ะ แต่แพรว่ามันยังไม่เหมาะสมอ่ะ แพรวขอตัวก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรพี่เข้าใจนะ
เชิญค่ะพี่บอม
แพรวพาพี่มาที่นี่เนี่ย แบบนี้จูนเขาโอเคเหรอ
ก็ พี่บอมบอกว่าจะช่วยแพรวติวแล้วก็จูนเขาก็กลับบ้านไปหาพ่อแม่พอดีนะคะ
อืม
งั้น พี่บอมทำตัวตามสบายนะคะ แพรวขอไปเปลี่ยนชุดก่อน พี่บอมทำอะไรอะคะ
แพรวพาพี่มาถึงห้องเนี่ยยังต้องถามอีกเหรอ
คือ แพรว
แพรวไม่ต้องเขินหรอกนะ ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ พี่บอกแล้วไงว่าพี่เนี่ยจะดูแลแพรวอย่างดีเลยนะ
คือ เออ
แพรวรังเกียจพี่เหรอ
เปล่าค่ะคือ แพรวแค่อึดอัดอะ
อึดอัดหรือว่าเขินเอาดีๆ นี่เราก็เป็นแฟนกันแล้วนะ ไม่มีอะไรต้องเขินหรอกนะ แพรวไม่ต้องกลัวหรอกนะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะดูแลแพรวเอง ทำไมล่ะแพรว ถ้าแพรวไม่พร้อมเนี่ยจะพาพี่มานี่ทำไมอ่ะ
พี่บอมบอกว่าจะติวให้แพรว ที่แพรวต้องสอบเก็บคะแนนไงคะ
ไม่เป็นไร พี่เข้าใจ แต่ พี่ขอตัวกลับก่อนแล้วกัน